ต้นข้าวเดี๋ยวก่อนนะลูกอุ้ยแล้วมันดกแล้วมันก็เตี้ยแล้วมันก็สวยเนาะ
ใช่
ดูสิคะดกดก
เอ้
แล้วก็เตี้ยแล้วก็สวย
ไอ้ แต่กระพงกะเพรานี่มันแกงหมดเลย
อืม
มัน ลดแต่น้ำมันไม่ได้ความเย็นนะเนาะ
อืมอืม
ฝนไม่ลง
อืม
แกง ดูมะเขือ
มะเขือ <chuckles>
<laughs> ลูกเหลือง
ลาบเทาละยายลาบเทามันจะอร่อยเนี่ย
นะ
ยายกินเป็นไหมนี่ลาบเทา
ไม่เป็นหรอกเก็บไปสิ
อืมไม่เอายังไม่มีเทาลาบ
นะ อ๋อ
เออ ยังไม่มีเทา
เนี่ยมันไม่ได้น้ำฝน
ฮะ
มันก็เลยแกน
เออ แต่นี่มันกะเพราแดงนะยาย
ไหนเออใช่
นี่กะเพราแดงมันหอมนะกะเพราแดงนั่นน่ะ
อืม
อืม กะเพราแดงแล้วหอมนะคะทุกคนนี่ต้นอะไรต้นอะไรเนี่ยมะยมบ่
มะยม
เอ้าวันนั้นหนูเห็นมะยมโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปถ่ายมะยมนะทุกคนอุ้ยดกดกเลยนะคะ
เนี่ยเอาไว้บังร่มมั่ง
ไหน
เขาต้นไม้อะแถวนี้เขาตัดกันหมด
เออใช่
เนี่ยที่จริงตรงเนี้ยนะ
มันก็เลยไม่เย็นเนาะ
จะมี
มันก็เลยมี
บ้านนี้ บ้านเนี้ย
อืม เขาตัดออกเหรอ
เจติ้งได้เลย
<laughs> ต้นมะยมมันเวลาเราไอ้นั่นไอ้นี่ต้นอะไรมะเฟืองเหรอยาย
เฟือง
อันนี้มะเฟือง
เขาก็จองแล้วนะ
จองแล้ว
เฟืองแล้วก็ไอ้
อืม หืม
อะไรทับทิมน่ะ
ทับทิมไหน
ไม่มาเอาสักทีมะม่วงมะม่วง
อืม เดี๋ยวแม่แม่แม่ไปแป๊บหนึ่งแม่ถ่ายคลิปแป๊บหนึ่ง
หมดแล้วอ้าว แล้วมีคนเดียวเหรอหลานเนี่ย
<chuckles> สองคนจ้า
ไหนอ่ะ
อีกคนยังไม่เข้าโรงเรียน
อ้าวเหรอ
จ้ะทุกคนดูมะนาวคุณยายสิคะโอ้ยลูกใหญ่ๆเลยนะคะทุกคน ลูกใหญ่ๆเนาะ
อืม
มีน้ำไหมยาย
ตอนนี้ยังไม่มีหรอก
รอมันลูก
<coughs> ใหญ่กว่านี้
ต้องใหญ่กว่านี้อีกเหรอ โอ้
น้ำจะเยอะ
น้ำซึ่งจะเยอะใช่ไหม โอ้โหสวยงามข้าวรอแม่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวแม่ไปถ่ายมะยมดูก่อน แม่เห็นมะยมละ
<laughs>
เอ้ยต้นใหญ่ แล้วทำไมมันมันเป็นมะยมอะไรนะยาย
หวานนี่เยอะเลยมาเก็บไปสิ
เอ้า อันนี้มะยมหวานเหรอ
เออนี่
โอ
ไป้ไหนหมดแล้ววะ
<laughs> มันร่วง
มีคนให้เขาดูสิเขาสอย
เออ
สอยร่วงแล้วก็ไปเก็บ
โอ้มะยมหวานเนาะ
เนี่ย นั่นนั่นนั่นเป็นพวงพวง
โอ
นี่ถ้าจะกินมาเก็บอะไรนะ
้ จ้ะจ้ะ
มาสอยเลยเราไม่เอาอ่ะขี้เกียจแงน
โอ้ มันไม่เปรี้ยวหรือไง
เนี่ยมีคนมาสอยวันนั้นอ่ะ
เหรอ
ปีนขึ้นแล้วดูสิร่วงร่วงมันก็ไม่เก็บเสียดายไหม
เนาะ โอ
<coughs>
้ มะยมหวาน
หวาน
อ้าวทำไมลูกมันออกเหลืองๆอะยาย
ฮะ
ทำไมลูกมันออกเหลืองๆอ๋อนี่คือมันสุกแล้วใช่ไหม
เอามะยมหวานเนี่ย
อ๋อ แล้วก็เลยไม่ได้พักพันต้นไม้เลยเนาะ อืม มะยมหวานทุกคนมะยมหวาน กินแล้วมันไม่ฝาดไม่อะไรใช่ไหมยาย
ฝาด
เหรอ
<coughs> ไม่ฝาดมันต้องต้องให้มันแก่สิ
อ๋อเหรอโอ้มันร่วงนะยายมันร่วงนะคะ
อะไรอ่ะ
อืมมะยมมะยมลูก
อะไรอ่ะ
มะยม
มะยมเหรอ
ดูดูยายเก็บมะยม เออ
โอ้
เปรี้ยวไหมอ่ะ
ยร่วงไป
<laughs>
เอาลองชิมสิ
ชิมสิ
นะลูกใหญ่ๆ
อืม อืม
เป็นไง
มันเปรี้ยวแต่มันอมกลมกลมอม
เอออมหวาน
กลมกล่อม
ใช่
อืม
นี่ไปชิมพริกเกลือ
อืม เปรี้ยวกลมกล่อมแซ่บ
นี่ไงเยอะแยะ
อืม
ข้างบนเนี่ย
ดูสิคะดกดกค่ะทุกคน
ปีนี้ลูกใหญ่เนี่ย
หืม
ปีปีที่แล้วนี่
เหรอ
ลูกแค่เนี้ย
ลูกนิดเดียว
อืมปีนี้ลูกใหญ่
เอาอืมดูดูคนข้าวกิน
วันนั้นใครไม่รู้ป้าอะไรอยู่ข้างในเนี่ย
อืม
ที่ขี่จักรยานอ่ะ
ป้าเย็นป้าเย็น
เหรอนั่นน่ะ
อืม
แกมาปีนบอกระวังกิ่งหักตกลงมานะ
<laughs>
เนี่ยละสงสัยแกละ
ตัวใหญ่ด้วย
เออ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เออนี่
คลิปนี้ขอหยุดแค่นี้ก่อนนะคะ
จะถามก่อนข้องใจ